ครับ สวัสดีครับ พี่น้องอสมทุกท่านครับ ผมอมรนะครับจากสกมชครับวันนี้ก็มีเรื่องอยากจะมาเตือนภัยกับพี่ๆน้องๆกันนะครับ สิ่งแรกที่เราอยากจะเตือนก่อนในรอบนี้นะครับสำหรับการเจอกันครั้งแรกก็คือภัยในเรื่องของการที่เราจะถูกหลอกลวงออนไลน์นะครับวันนี้เราจะเน้นในเรื่องของการที่จะหลอกขายของนะฮะเพราะว่าในโลกโซเชียลเนี่ยมันจะมีของที่เราจะหาซื้อได้นะฮะอย่างสะดวกนะครับแต่ในความสะดวกของมันเนี่ยสิ่งที่เราอยากจะเตือนกับพี่ๆน้องๆคือว่าตอนนี้มันทำให้เป็นจำนวนคดีที่เราถูกหลอกกันเยอะที่สุดนะครับจากเรื่องของการที่มีการแจ้งความกันนะฮะโดยที่ยอดตอนนี้ครับมันอยู่ที่ประมาณแบบโอ้หลายหลายแสนคดีมากครับนะฮะแล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยความเสียหายเองก็ประมาณ สี่พัน กว่าล้านนะฮะเพราะฉะนั้นส่วนที่เราอยากจะเตือนพี่น้องอสมคือว่าก่อนจะซื้อของพวกนี้ครับบางทีเราก็ต้องเช็คก่อนว่าคนขายเนี่ยมันน่าเชื่อถือไหม นะครับหรือเวลาที่ของมันถูกเกินจริงเราก็ต้องระมัดระวัง นะครับหรือว่าพวกที่แบบว่าให้โอนก่อนนะครับพวกนี้เราก็สงสัยไว้ก่อนเลยว่ามันจะเป็นการหลอกลวงไหมเพราะถ้าเกิดเราไม่เคยซื้อขายกันเลยแล้วโอนให้เขาก่อนเนี่ยก็มีโอกาสนะฮะที่มันจะทำให้เราถูกโกงได้นะครับกับอีกอันนึงคือสมมุติว่าเราอยากจะสั่งซื้อของนะฮะแต่ให้เขาส่งมาก่อนและให้เก็บปลายทางนะครับพวกนี้เราก็ต้องระวังเหมือนกันนะครับว่าเขาจะมาเก็บปลายทางเราโดยที่เราแกะของก่อนได้ไหมนะครับเพราะว่าหลายๆคดีที่เรื่องของการซื้อของแล้วไม่ได้ของที่ต้องการเนี่ยส่วนหนึ่งมันเป็นเพราะว่าเราไม่รู้จักกันมาก่อนแล้วเราโอนให้เขาเขาก็โกง นะครับหรือว่าเก็บปลายทาง แต่เราไม่มีสิทธิ์แกะ เราไม่ได้อยู่บ้านในช่วงเวลาที่เราจะรับของมาก็มีโอกาสเหมือนกันว่าของที่เขาส่งมาให้เราเนี่ยมันจะไม่ใช่ของที่เราต้องการ นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราจะเลือกซื้อของอะไรก็ตามในโลกออนไลน์เนี่ยต้องเช็คให้ดีนะฮะอีกส่วนหนึ่งก็คือเราก็อาจจะต้องไปเช็คดูว่าบัญชีนี้เป็นบัญชีม้าหรือเปล่านะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะเล่าให้ฟังว่าเช็คที่ไหนได้บ้างนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งคืออาจจะเช็คดูรีวิวครับว่าคนที่ขายตรงนี้นะครับคนอื่นเขาพูดยังไงเขาชอบไหมในส่วนของสินค้านี้ส่งตรงไหมนะครับก็คือพูดง่ายก่อนจะค้าขายกันต้องเชื่อถือไว้ใจกันระดับหนึ่งนะครับ อีกทางเลือกหนึ่งในการที่จะตรวจสอบนะครับว่ามันมาจากที่ที่ถูกต้องไหมนะครับก็คือบางครั้งเวลาที่เรากำลังจะฮิตอะไรกันเนี่ยนะครับตัวเพจของมันก็มีการทำเพจปลอมขึ้นมาได้นะยอดไลค์อาจจะน้อยๆนะครับหรือว่าบางทีคนอื่นที่ไปกดไลค์เนี่ยบางครั้งก็จะเจอกันแต่หน้าคนต่างชาตินะครับเพราะว่ามันเป็นเพราะเพจปลอมที่มันทำขึ้นมานะฮะ คราวนี้มาถึงวิธีการเช็คอย่างง่ายๆนะครับความจริงแล้วเว็บที่เรียกว่าเป็น blacklist seller เนี่ยนะครับ อยากให้พี่น้องโน้ตไว้เลยนะครับ blacklist seller นะสามารถ search ได้เลยครับว่าบัญชีธนาคารนี้เป็นบัญชีม้าหรือเปล่าเบอร์โทรนี้นะน่าจะเป็นเบอร์โทรที่พวกโจรใช้หรือไม่นะครับแต่แหล่งเดียวอาจจะไม่พอนะครับอยากจะให้พี่น้องได้รู้จักที่ ตัวเช็คก่อน ดอท คอม ด้วยนะครับ นะซึ่งในส่วนของตัวเช็คก่อน ดอท คอม เนี่ยนะมันจะเป็นแหล่งที่เราจะตรวจสอบได้เลยว่าตัวเว็บนี้เนี่ยมันน่าเชื่อถือหรือไม่นะครับ <coughs> ที่เว็บนี้นะฮะเช็คก่อน ดอท คอม นะครับ วิธีไปที่เว็บนี้ก็ง่ายๆครับตรงตัวเลย c h e c k g o n ดอท คอม นะครับแล้วในที่นี้ครับมันจะ search ได้เลยว่าเบอร์นี้โจรเคยใช้ไหมนะครับหรือว่าเลขบัญชีนี้น่าเชื่อถือหรือไม่นะครับ ด้วยวิธีการที่เราจะตรวจสอบนะฮะที่จะทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งคือผู้ขายน่าเชื่อถือหรือเปล่า โอนเงินไปก่อนโดยที่เราไม่รู้จักเนี่ยมีความเสี่ยงนะฮะควรทำไหมนะครับหรือว่ายังไม่โอนเงินแต่ส่งของมาให้เราแล้วเราไม่มีสิทธิ์แกะไม่มีสิทธิ์ดูก่อนเนี่ยหรือเลือกที่มาส่งในวันที่เราไม่อยู่บ้านอันนี้ก็ต้องระวังด้วยนะครับและทั้งหมดนี้ก่อนที่จะเงินจะหลุดมือเราไปไปเช็คก่อนที่ blacklist seller ดอท คอม ไปดูก่อนที่เช็คก่อน ดอท คอม นะครับ และส่วนสุดท้ายที่อยากจะฝากเตือนกันไว้ทุกๆครั้งเลยก็คือ การที่เราจะระมัดระวังนะครับในภัยออนไลน์เนี่ยเราอยากจะชวนให้ไม่ไปรับเบอร์แปลกๆนะครับไม่กดลิงก์ที่มากับ เอส เอ็ม เอส นะครับแล้วก็ไม่รับคนแปลกหน้าในโลกโซเชียลนะครับแล้วก็ระวังเรื่องอารมณ์ในเรื่องของความกลัวความโลภความหลงของเรานะครับแล้วพี่น้องจะปลอดภัยจากเรื่องของการหลอกลวงออนไลน์และก็ภัยไซเบอร์นะครับนะ วันนี้ขอ เจอกันด้วยหัวข้อนี้ก่อนนะครับแล้วคราวหน้าเดี๋ยวเรามาเจอกันในเรื่องอื่นที่จะเตือนภัยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับขอบคุณครับ